สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ นำสาระดีๆนะครับความรู้ เกี่ยวกับ ยานพาหนะนะครับมาฝากท่านผู้ชมเดี๋ยวตามไปชมครับ อันนี้คือกล่องใส่น้ำนะครับสำหรับฉีดน้ำนะครับล้างกระจก ของ ดีแม็ก ตัวยกสูงนะครับท่านผู้ชม นะครับเกิดกับรถผมแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะออกไปทำธุระที่ตลาดนะครับ จะฉีดน้ำล้างกระจกนะครับ น้ำไม่ออกนะครับ ก็เลยไปให้ช่างเขาตรวจสอบดูนะครับ ปรากฏว่า เอ่อ ก็เป็นกล่องนะครับ กล่องใส่น้ำนะครับ แล้วก็มอเตอร์นะครับ มอเตอร์เสีย กล่องก็รู้สึกว่าจะร้าวแตกนะครับ ก็ทำให้น้ำมัน เอ่อหยดนะครับ น้ำมันไหลออกนะครับ เวลาเรากรอกน้ำเข้าไปนะครับ น้ำก็จะไหลออก เพราะว่า มันเสื่อมไปตามสภาพนะครับ ช่างเขาว่างั้น แต่มันก็คงจริงแหละครับ เพราะว่ารถคันนี้มันก็เก่าแล้วนะครับ ก็เลยแชร์ประสบการณ์นะครับ มาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมสำหรับท่านที่ ใช้รถรุ่นนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้ามันเป็นฉีดน้ำไม่ออกนะครับ สันนิษฐานได้เลยนะครับ ไม่มอเตอร์ก็ ระบบ ฉีดน้ำนะครับท่านผู้ชม นะครับ แต่ท่านบางท่านอาจจะทำเองนะครับ ถ้ามีเครื่องมือ แต่ว่าของผมมันออกยากนะครับ ผมไปดูแล้วขนาดช่างมืออาชีพเขาก็ยังทำรุมกันสองสามคนนะครับท่านผู้ชม นะครับจะออกได้นะครับ ผมก็เลยยอมนะครับ ยอมเสียตังค์ นะครับ ดีกว่าเพราะเราไม่มีเครื่องมือ นะครับ เดี๋ยวผมจะยกให้ดูนะครับในท่านผู้ชม มันจะอยู่ตรงประมาณนี้นะครับ อันนี้อันนี้คิ้วรถนะครับ เดี๋ยวมันจะอยู่ล้อหน้าซ้ายเนี่ยครับท่านผู้ชม มันจะขนานไปกับ ล้อหน้าเลยนะครับท่านผู้ชมเขาออกแบบมาโดยตรงเลยนะครับ เพราะว่ารถบางรุ่นมันจะเล็ก ๆนะครับ เป็นคล้ายๆกระติกนะครับห้อยอยู่ นะครับก็จะเป็นรุ่นรุ่นเก่าแต่อันนี้มันจะออกแบบมาแล้วก็อยู่ที่ ออกยากด้วยนะครับท่านผู้ชม เราต้องเอาตรงนี้ออกนะครับ ออกหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ออกนะครับ เนี่ยคิ้วก็ออกนะครับ ถอดออกหมดเลย นะครับ ถึงจะเอาเจ้านี้นะครับ เปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ตัวใหม่เปลี่ยนเข้าไปนี่นะครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาสรีวิวนะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกัน นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าน้ำฉีดไม่ออก นะครับ บางทีอาจจะตันนะครับ ถ้าเป็นรถใหม่ๆนะอาจจะเอรูตัน นะครับ หรือมอเตอร์อาจจะเสีย หรือมอเตอร์อาจจะขึ้นสนิมอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็ต้องไปตรวจสอบนะครับ แต่ของผมนี่มัน <laughs> เป็นยกชุดเลยนะครับ ก็ต้องยกชุด นะครับ ก็ ดูราคาแล้วก็ไม่แพงนะครับก็เลยให้ช่างเขาทำให้ เพราะว่าหน้าฝนนะครับ มันต้อง รถที่ใช้งานมันต้องสมบูรณ์นะครับท่านผู้ชม นะครับ ถึงรถเราจะเก่า แต่ว่าเราบำรุงรักษามันนะครับ รับรองท่านใช้ได้ ยาวไกลแน่นอนนะครับอย่าปล่อยให้มันเป็นมากก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชม เป็นเล็กเป็นน้อยก็ไปทำ นะครับ ไปตรวจสอบไป ปรึกษาช่างนะครับ ให้เขาทำให้นะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้า ดีแม็ก ตัวยกสูงนะครับ เดิมๆจากโรงงาน นะครับนำสาระ เครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ มาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกัน นะครับ ภาษาคนไม่เป็นช่างนะครับเพราะว่าผมไม่มีความรู้ด้านช่างเลยนะครับขับเป็น นะครับ ที่เป็นก็คือถอดล้อเปลี่ยนล้อได้แค่นั้นเองนะครับ ส่วนอื่นๆยอมรับไหมไม่เก่งไม่เป็นนะครับ นี่ครับก็เครื่องประมาณนี้นะครับ ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์เล็กๆนะครับบางท่านอาจจะเจอปัญหาแบบนี้นะครับที่ไม่มีความรู้ด้านช่างก็ไม่ต้องไปตกใจนะครับถ้าน้ำฉีดไม่ออก นะครับไปปรึกษา ผู้ชำนาญการเลยนะครับถ้าไม่มีความชำนาญอย่าไปทำนะครับมันเสียรถ นะครับมันไม่แพงเท่าไหร่หรอกนะครับ ก็ให้ค่าเหนื่อยค่าช่างเขาไปนะครับ อ่าตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับตอนนี้ ก็เอามาจอดหน้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ทำขึ้น นะครับให้กับท่านผู้ชมที่ใช้รถ รุ่นนี้นะครับ ก็ยังใช้อยู่กันเยอะนะครับในท้องตลาด นะครับเป็น ดี แม็ก สองพันห้าร้อย หรือ สามพัน ดี ไอ นะครับประมาณนี้นะครับ เครื่องมันจะมีสองรุ่นนะครับเป็นเครื่องดีเซลนะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี แล้วก็ สามพัน นะครับเครื่องรุ่นนี้ นะครับมีทั้งตัวเตี้ยแล้วก็ตัวยกสูง นะครับทั้งแคปแล้วก็สี่ประตู นะครับของผมนี่มันสี่ประตูนะครับ สี่ประตูยกสูง เนี่ยก็เจอปัญหาตัวนี้แหละครับ ผมถ้ามีอะไรเกี่ยวกับรถผมจะทำเลยนะครับผมไม่ปล่อยไว้นะครับผมจะทำเลยเพราะว่า ผมต้องใช้รถนะครับในการเดินทาง นะครับท่านผู้ชม ก็ต้องทำให้มันสมบูรณ์ เราจะไปตอนไหนก็ไปได้นะครับถ้ารถเราสมบูรณ์แล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ฝากไว้นะครับท่านที่รักรถนะครับอย่าปล่อยให้รถเราโทรมนะครับท่านผู้ชม เนี่ย นะครับ เนี่ยตัวใหม่เลยนะครับ อันนี้ก็ใหม่แต่ก่อนก็อันนี้ก็หักนะครับ เออเดี๋ยวนี้ก็ใหม่แล้วนะครับมันจะซุกอยู่ด้านในนี้นะครับเนี่ยออกยากเลยนะครับถ้าเราไม่มีเครื่องมือก็ออกยากนะครับไม่รู้จะ ขันตัวไหนก่อนนะครับเนี่ย ก็เสียเงินแล้วก็สบายใจนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเป็นคลิปที่เอ่ออาจจะ เอ่อไม่ประติดประต่อนะครับอาจจะเป็นคลิปที่ เอ่อเอ่อไม่ได้เรียบเรียงมาก่อนนะครับ เอาแบบบ้านๆเอาแบบ ทุนหุกเลยนะครับอยากจะถ่ายก็ถ่ายนะครับผมทำอะไรแบบง่ายๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูมอเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยมอเตอร์เป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวจะดูให้มันว่ามันเป็นยังไง นะครับมันเป็นยังไงมันถึงไม่หมุนนะครับเนี่ย เนี่ยมันจะเป็นแกนทองแดงอยู่นะครับนี่ดูครับดูความเก่าของมันนะครับสนิมเกิดเลยนะครับดู เนี่ยมันจะหมุนยังไงนะครับ อ่าเนี่ยดู มันก็ไม่หมุนแล้วก็ตัวนี้ก็แตกนะครับแตก แตกน้ำก็ไหลออกนะครับเวลาเราเติมน้ำเข้าไป มันก็ไหลออก นะครับ มันก็เป็นปัญหาที่ว่า เวลาเราจะล้างกระจกนะครับ มอเตอร์ก็ไม่หมุนนะครับ น้ำก็ไม่มี แต่ว่าที่ปัดน้ำฝนทำงานอยู่นะครับเพราะว่ามันคนละสวิตช์กันนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะจบไปแค่นี้ก่อน นะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชม นะครับผิดตกประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ ติดตามแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ